ป่นปลาทูครับมื้อนี้ คั่วพริก หอมกระเทียมครับ ให้หอมหอมก่อน เดี๋ยวเราไปตำใส่ครกครับ แซ่บแซ่บเลยมื้อนี้ครับ มาแกะปลาทูกันก่อน เนี่ยมาอุ่นปลาทูครับ ปลาทูทอดซื้อมาจากตลาด อุ่นให้มันร้อนร้อนจักหน่อย พลิกไปพลิกมาสักรอบสองรอบครับ พอเสร็จแล้วแล้ว เราก็มาแกะปลาทูออกครับ เนี่ยรอเบิ่งจักหน่อยก่อนครับ เนี่ยมามาแกะปลาทูกัน แกะ เนี่ยแกะแล้วแล้วครับ แกะแล้วแล้วเราสิมาตำพริกหอมกระเทียมใส่ครับ บ่ต้องเฮ็ดยากครับ เฮ็ดง่ายง่ายครับ กินแซ่บแซ่บนัวนัวครับ เนี่ยตำพริกครับ ตำพริกสักพักหนึ่งเราเอาปลาทูมาลงครับ เอาปลาทูมาใส่ แล้วก็คนคนคุเละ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  แล้วก็ตักออกจากถ้วยกินได้คือเก่าครับ เนี่ยเบิ่งครับ ใส่คุเละคุเละจั่งซี้ครับ จั่งใดก็แซ่บคือเก่าครับ ปลาทูสามตัวน้อยน้อยครับ กินเนื้อมันก่อนครับ ค่อยมากินหัวมันทีหลัง ตักใส่จานครับบัดทีนี้ โอ้ย พู้นน่ะ ตาแซ่บอีหลี เดี๋ยวหัวปลาทูมาเรียงครับ หัวปลาทูน้อยสามหัว มาเรียงใส่เท่เท่หอมหอมนะครับ ครับ เรียงใส่ แล้วก็มาลวกผัก มื้อนี้ได้ดอกกระเจียวครับ เนี่ยดอกกระเจียวไปตลาดมามื้อเช้า ได้ดอกกระเจียวมา ได้ดอกกระเจียวป่ากับดอกกระเจียวปลูก เนี่ยมาลวกครับ กินง่ายง่ายครับนี่ครับ ลวกแล้วแล้วแล้วเราก็ตักใส่จานไปกินครับ แซ่บแซ่บนัวนัวเด้อมื้อนี้เด้อ นี่รอมันสุกก่อนจักหน่อยครับ สุกแล้วตักใส่จานเลยบัดนี้ เอ้ย กินแซ่บนัวอีหลีครับนะ ใส่จานได้แล้วก็ โอ้ย ตาแซ่บตานัวคือหยังนี่ เบิ่งแหน่ ลวกเปื่อยเปื่อย หอมหอม พู้นน่ะหัวปลาทู เบ้ย ยำกรวบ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 แล้ว กรอบคือหยังนี่แหล้ว งึบงึบงึบพู้นแหล้วครับ แล้วก็ไปตักข้าวสวยมา ข้าวสวยใส่จานพร้อมกินแล้วครับ
อีก
ใดผู้ใดบ่มีหยังกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ป่นปลาทูแซ่บๆครับหอมๆ
มันเหลือเชื่อเลยนะว่า
เดี๋ยวมื้อนี้ขอกินข้าวก่อนเด้อครับ ไว้เจอกันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สิ่งที่เราต้อง
สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ